ที่ก่อนเกิดหายนะรอยแตกยาว2 เซนติเมตรและตัวถังเครื่องบินฉีกขาด 10:57 นาที ชิ้นส่วนของเที่ยวบิน781แตกละเอียดตกจากท้องฟ้า เวลา 10:18 นาที การตรวจสอบก่อนบินทุกอย่างเรียบร้อย กัปตันอลันกิฟสันลงนามยืนยันว่าทุกสิ่งถูกต้อง ตอนนี้เที่ยวบินที่781เป็นลำหนึ่งใน5ลำที่ BOAC ใช้บินจากโรมไปลอนดอนในวันนี้ เครื่องบินโดยสารใบพัดรุ่นเก่าที่บินช้ากว่าบินเสริมเที่ยวบินอื่น 10:19 นาที เครื่องอาร์โกนอตของ BOAC ซึ่งบินไปลอนดอนด้วยเร่งเครื่องเสียงดังบินขึ้นจากรันเวย์ 10:30 นาที11 นาทีหลังอาร์โกนอตบินขึ้นโคเมตเคลื่อนไปตามรันเวย์ หอควบคุมการจราจรทางอากาศอนุญาตให้บินขึ้น1 นาทีต่อมาเครื่องบินที่มีเทคนิคสูงบินขึ้นสู่อากาศ การเดินทางไปลอนดอนใช้เวลา2 ชั่วโมง37 นาทีพอดี 10:38 นาทีเที่ยวบิน781ไต่ระดับขึ้นสูง 11,000 เมตร เพื่อให้ผู้โดยสารหายใจอย่างสบายระหว่างเดินทาง วิศวกรควบคุมระบบปรับความกดอากาศจากห้องนักบิน ขณะที่โคเมตบินขึ้นความกดอากาศภายในห้องโดยสารและห้องนักบินถูกปรับให้เท่ากันที่ความสูง 25,000 เมตร ซึ่งเป็นระดับที่ร่างกายมนุษย์อยู่ได้สบาย ขณะที่เที่ยวบิน781บินไต่ขึ้นกัปตันกิฟสันได้รับข่าวจากกัปตันจอห์นสันจากเครื่องอาร์โกนอตที่บินช้ากว่าและบินขึ้นก่อนไม่กี่นาที นักบินแต่ละคนใช้นามเรียกขานของเครื่องบินดังนี้ฮาวจิกคืออาร์โกนอตและโยกปีเตอร์คือโคเมต
กรุณาบอกความสูงของชั้นเมฆตอนนี้ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่ 20,000 ฟุต ผมจะบอกให้คุณรู้เมื่อเราบินผ่านเมฆไปแล้ว
รับทราบ
10:51 นาทีกัปตันกิฟสันวิทยุบอกกัปตันจอห์นสันในอาร์โกนอต
จอร์จฮาวจิกจากจอร์จโยปีเตอร์
จอร์จโยปีเตอร์จากจอร์จฮาวจิก
จอร์จฮาวจิกคุณได้ยินผมไหม
200 กิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะเอลบา ชาวประมงอิตาเลียนกลุ่มหนึ่งกำลังซ่อมอวนของพวกเขา แต่แล้วก็เกิดสิ่งผิดปกติขึ้น พวกเขาเฝ้าดูด้วยความแปลกใจที่ไฟจากซากเครื่องบินตกจากท้องฟ้า เที่ยงตรงตามเวลามาตรฐานกรีนิช ครอบครัวเชสเตอร์วิลมอตมาถึงสนามบินฮิทโธรทางตะวันตกของลอนดอนเพื่อรับผู้สื่อข่าว BBC กลับบ้าน เจ้าหน้าที่สนามบินขึ้นป้ายว่าล่าช้า 13:30 น.ตอนนี้เที่ยวบิน 781 ล่าช้าไปกว่า1 ชั่วโมง ทันใดนั้นเจนวิลมอตก็สังเกตว่าข้อมูลทั้งหมดของเที่ยวบิน 781 ถูกถอดเธอตัดสินใจถามเจ้าหน้าที่ BOAC ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น
ฉันก็ถามคำถามว่าทำไมไม่ขึ้นเที่ยวบินบนกระดานทำไมมันหายไปหนูมากับใครหรือเปล่า ไปพาแม่ของหนูมา ฉันอยากจะคุยกับแม่ของหนู
อีดิธวิลมอตถูกพามาที่ห้องข้างๆลูกๆของเธอรออยู่ข้างนอก หลายนาทีต่อมาอีดิธกลับมาด้วยความตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดจนแทบร้องไห้
Darlings, there's been an accident.
เธอบอกลูกๆว่า เชสเตอร์ตายแล้ว
ฉันแทบไม่เชื่อเลยค่ะว่ามันเกิดขึ้นจริง ฉันผิดหวังมากเพราะว่าฉันรู้ว่าเขากำลังกลับบ้านมาวันเกิดของฉัน
ที่อิตาลีชาวประมงเริ่มงานเก็บศพที่น่าสยดสยอง ผู้โดยสารทั้งหมด35คนพร้อมกับลูกเรือตายบนเครื่องโคเมตเที่ยวบินที่781ไม่มีผู้รอดชีวิต เครื่องบินตกสยองเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วโลก คำถามที่ทุกคนถามคือ เครื่องบินโดยสารทันสมัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน ตกจากท้องฟ้าได้อย่างไร ตอนนี้จากการสืบสวนอย่างละเอียด เราจะเปิดเผยเหตุการณ์มรณะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ทำให้เที่ยวบิน781ตกทะเลได้ พอลวิธีเป็นผู้เชี่ยวชาญแยกโลหะด้านการบิน และเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้สร้างจุดเปลี่ยนความปลอดภัยด้านการบิน แต่วิธีต้องมั่นใจว่า เรื่องนี้มีจุดสังเกตที่ต้องหาความจริงแน่นอน
ปี 1954 ทีมสืบสวนไม่มีกล่องดำ พวกเขาไม่มีบันทึกข้อมูลการบิน พวกเขาไม่มีทางเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในเครื่องบินตอนเกิดอุบัติเหตุ
ร่องรอยดีที่สุดของพวกเขาคือเครื่องบินเองซึ่งอยู่ก้นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หากไม่มีซากเครื่องบิน ทีมงานรู้ว่าพวกเขาต้องคลี่คลายปมลึกลับกับหลักฐานที่น้อยที่สุด ชาวประมงอิตาลีให้ร่องรอยเพียงไม่กี่อย่าง
ผมเห็นลูกไฟดวงใหญ่ลูกหนึ่งบนฟ้า
กัปตันจอห์นสันนักบินของเครื่องอาร์โกนอตทำให้ลึกลับมากขึ้น
วิทยุเสียช่วงกลางประโยคทุกสิ่งถูกตัดขาดทันที
แต่เป็นผู้เคราะห์ร้ายเองที่พวกเขาทำให้ลึกลับมากที่สุด ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเครื่องบินตก ดร.แอนโทนี ฟอนนารีนักพยาธิวิทยาได้ตรวจศพ เขาสั่งกองทัพเรือกู้ซากเที่ยวบินที่ 781 จากก้นทะเล ซากเครื่องบินจมลึก 120 เมตร และไม่มีใครรู้จริงว่ามันอยู่ที่ไหน เรือรบหลวงแลงเรอร์ เรือฟริเกตต่อต้านเรือดำน้ำค้นหาในพื้นที่ 260 ตารางกิโลเมตร จากนั้นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 33 วันหลังเครื่องบินตก ผู้เชี่ยวชาญกองทัพเรือระบุที่แห่งแรกของซากเครื่องโคเมตกว่า 2-3 สัปดาห์ต่อมา ซากชิ้นส่วนเล็กหลายชิ้นถูกส่งกลับอังกฤษเพื่อตรวจสอบ ขณะเดียวกันที่ลอนดอน ฝูงบินโคเมตจอดนิ่ง BOAC สูญเงินในอัตรา 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เนื่องจากลงทุนเครื่องบินไปมาก จึงมีแรงกดดันให้เครื่องบินกลับขึ้นบินอีกครั้ง 23 มีนาคม 10 สัปดาห์หลังเกิดหายนะ รัฐบาลอังกฤษสั่งสายการบินให้บริการการบินต่อไป มันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรง เมษายน ปี 1954 ขณะที่ผู้สืบสวนรีบเร่งมองหาร่องรอยจากซากโคมิตเที่ยวบินที่ 781 ตก 18:32 น. 16 วันหลังกลับมาบินเหมือนเดิม โคเมตบินขึ้นจากโรมไปอียิปต์ เมื่อบินได้ 33 นาที นักบินรายงานว่าเขาอยู่ตามเส้นทางบินที่ความสูง 11,000 เมตร คนตายอีก 21 คน ความเหมือนกันระหว่างอุบัติเหตุทั้งสองครั้งแปลกจนอธิบายไม่ได้ เครื่องบินทั้งสองลำกำลังบินที่ความสูงประมาณ 10,000 เมตร ทั้งสองลำตกในทะเลหลังบินขึ้นไม่นาน ดูเหมือนว่าต้องมีข้อบกพร่องในตัวเครื่องบินเอง เชอร์ชิลรีบเคลื่อนไหว เขาแต่งตั้งสถาบันอากาศยานแห่งชาติ ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยอากาศยานของอังกฤษเข้าตรวจสอบ หัวหน้าทีมสืบสวนคือเซอร์อาร์โนฮอลล์ ฮอลล์มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาเป็นนักศึกษาจากเคมบริดจ์และเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นคนหนึ่งในยุคของเขา
เซอร์อาร์โนฮอลเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ปราดเปรื่อง เขาเป็นคนหนึ่งที่ปล่อยให้ความจริงปรากฏขึ้นเองและตัดสินใจ โดยอาศัยความจริงไม่ใช่ความเห็น
เครื่องบินลำที่สองตกจมใต้น้ำ 1,000 เมตร และเป็นไปไม่ได้ที่จะกู้ขึ้นมา ความหวังก็คือถ้าพวกเขาพิสูจน์หาสาเหตุการตกของเที่ยวบิน 781 ได้ มันจะอธิบายสาเหตุของเครื่องบินลำที่สองตกได้ ศพ4ศพที่กู้ได้จากเครื่องบินตกครั้งที่สองก็ถูกส่งไปอังกฤษเพื่อชันสูตร นักพยาธิวิทยาพบบาดแผลเหมือนศพของเที่ยวบิน 781 คือกะโหลกศีรษะร้าวและปอดฉีก พอมีลางสังหรณ์ เครื่องบินทั้งลำระเบิดเหมือนลูกโป่งอย่างนั้นหรือ อย่างไรก็ตามห้องโดยสารปรับความกดอากาศเพื่อให้ผู้โดยสารสบาย หมายถึงตัวถังอลูมิเนียมของโคเมตถูกบีบอัดอย่างแรง ความบกพร่องของโครงสร้างใดๆสอดคล้องกับการอาจระเบิดอย่างแท้จริง เพื่อทดสอบทฤษฎีนี้ พวกเขาสร้างฉากทดลองนำร่อง ทีมงานสร้างแบบจำลองลำตัวเครื่องบินเป็นพลาสติกโปร่งแสงขนาด1 ใน 10 เท่าของลำจริง แบบจำลองถูกเก็บในห้องปรับความกดอากาศ เมื่อความกดอากาศในลำตัวเครื่องบินเพิ่มขึ้นถึง8 เศษ 1 ส่วน 4 ปอนด์เท่ากับบินระดับ 12,000 เมตร ทีมงานตั้งใจทำแบบจำลองฉีกขาด ที่นั่งฉีกขาดและลอยไปในอากาศ หุ่นจำลองลอยขึ้นตรงๆ และหัวหุ่นกระแทกกับเพดานห้องโดยสาร การทดลองอธิบายได้ว่า ผู้เคราะห์ร้ายของทั้งสองเที่ยวบินจะรับบาดเจ็บร้ายแรงที่ศีรษะได้อย่างไร ไม่เพียงเท่านั้นการเปลี่ยนความกดอากาศทันทีทำให้อากาศในร่างของผู้เคราะห์ร้ายขยายตัวเร็วฉีกปอดของพวกเขาขาดทันที ถ้าความกดอากาศลดลงเพราะระเบิด จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินทั้งสองลำได้ ทีมงานต้องพบสิ่งที่ทำให้เกิดจุดอ่อนในโครงสร้างลำตัวเครื่องบินได้ถูกต้อง เซอร์อาร์โนลตัดสินใจประกอบโครงสร้างเครื่องบินทั้งหมดเพื่อทดสอบ การทดลองมีขนาดต่างกับสิ่งที่พวกเขาพยายามทำมาก่อนอย่างสิ้นเชิง เพราะต้องใช้โครงสร้างของถังน้ำใบใหญ่ ยาว 34 เมตร กว้าง 7 เมตร และสูง 5 เมตร 29 พฤษภาคม ถังน้ำก็ถูกสร้างเสร็จ วิศวกรเติมน้ำใส่ถังและเครื่องบิน เมื่อทั้งสองสิ่งมีน้ำเต็ม พวกเขาก็ใส่น้ำในเครื่องบินมากขึ้น เพื่อให้มีความกดอากาศเหมือนมันกำลังบิน หลังผ่านไป 5 นาที วิศวกรลดความกดอากาศลง การทดลองแต่ละครั้งสร้างแรงกดให้เครื่องบินในจำนวนเดียวกับการบินที่ระดับ 12,000 เมตร เซอร์อาร์โนวางแผนทดสอบลำตัวเครื่องบินโดยการทำลาย ซึ่งใช้เวลา 5 เดือน ขณะที่การทดสอบดำเนินไปมีการสืบสวนด้านอื่นๆอีก กลางเดือนมิถุนายน 5 เดือนหลังจากเที่ยวบิน 781 ตก ทีมงานประกอบลำตัวเครื่องบินเป็นโครงไม้ได้2 ใน 3 ตอนนี้เห็นชัดเจนว่าโลหะฉีกขาด ทำให้เครื่องบินลดความกดอากาศรุนแรงจริงและเกิดระเบิดตรงรอยตะเข็บ จากการตามรอยแตกกลับไปที่พวกเขาเริ่มต้น พวกเขาคิดว่าความเสียหายครั้งแรกน่าจะเป็นด้านหน้าของลำตัวเครื่องบิน บางที่ระหว่างห้องโดยสารและห้องนักบิน แต่สาเหตุแท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ยังมืดมน จากนั้นวันที่ 24 มิถุนายน ทีมงานทดสอบกับถังน้ำและพบข้อมูลสำคัญ ไม่ถึง1 เดือนหลังเริ่มทดสอบ หลังบินได้เท่ากับ 3,000 เที่ยวบิน ลำตัวของเครื่องโคเมตก็แตก มีแผลฉีกใหญ่ที่ตัวถังเครื่องบิน ฉีกตามแนวขอบหน้าต่างและประตูของเครื่องบิน แต่อะไรเป็นเหตุให้เสียหายอย่างรวดเร็ว ข้อสงสัยแรกกับปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าโลหะชำรุด มันเป็นสิ่งที่พอลวิทตี้รู้ดี
นี่คือชิ้นส่วนอลูมิเนียมเหมือนที่ใช้กับตัวถังของโคเมตแต่ว่าหนากว่ามากนะครับ วงรอบการใช้ครั้งเดียวไม่ทำให้เสียหาย แต่ว่าถ้าใช้ซ้ำๆมันจะเหมือนแบบนี้ครับ
การชำรุดเกิดขึ้นเมื่อโลหะเช่นอลูมิเนียมงอไปมาซ้ำๆ ผ่านไปสักครู่เริ่มมีรอยแตกเล็กๆ รอยแตกเพิ่มขนาดเรื่อยๆ และในที่สุดก็แยกออกจากกัน ผลออกมาน่าตกใจ ระหว่างการบินแรงดันที่ตัวถังรอบหน้าต่างและประตูเครื่องบินสูงถึง70%ของความหนาแน่นทั้งหมดซึ่งมากกว่า4 เท่าของตัวถังเครื่องบินที่เหลือ จากนั้นทีมงานก็พบข้อมูลน่ากังวลมากขึ้นอีกเรื่อง รอบหน้าต่างยึดด้วยหมุดไม่ใช่กาวตามที่ออกแบบ ปัญหาคือหมุดถูกตอกลงไปในโลหะไม่ใช่สว่านเจาะ เทคนิคนี้มีจุดอ่อนในการสร้างเล็กน้อย ซึ่งเมื่อบินหลายเที่ยว มันก็กลายเป็นรอยชำรุด เซอร์อาโนและทีมงานของเขารู้ว่าพวกเขารู้คืบหน้ามากขึ้น แต่พวกเขาไม่พบร่องรอยของโลหะชำรุดใดๆจากซากของเครื่องบินเที่ยวบิน 781 จากนั้น 12 สิงหาคม 7 เดือนหลังเที่ยวบิน 781 ตก เรือลากเรืออิตาลีลำหนึ่งลากได้ซากเครื่องบินชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง มันกลับกลายเป็นหลังคาของลำตัวเที่ยวบิน 781 ชิ้นนี้ซึ่งมีหน้าต่างเล็ก2 บานสร้างเพื่อรับส่งสัญญาณวิทยุ เซอร์อาโนฮอลและทีมงานของเขาพบสิ่งที่กำลังมองหาทันที รูหมุดที่มุมด้านหนึ่งของหน้าต่างมีรอยแตกเล็กหนึ่งรอย เมื่อพวกเขานำชิ้นส่วนมารวมกับซากที่เหลือพวกเขาก็พบว่ารอยแตกทั้งหมดยาวกลับไปที่จุดนี้ พวกเขาได้ร่องรอยของพวกมันที่หายไป
Held at Church House in London.
วันอังคารที่ 19 ตุลาคม
This is some of the evidence.
หลังทำงานหนัก 6 เดือน
Mr. Bishop, the man who was mainly responsible for designing the plane, is attending.
เซอร์ อาโนฮอลก็เสนอสิ่งที่เขา พบให้ศาลไต่สวน
So are leading air ministry and civilian
แต่วิธีติดใจรายละเอียดเรื่องหนึ่ง ปี 1954 เทคนิคการวิเคราะห์โลหะชำรุดยังไม่พัฒนา ซากชิ้นสุดท้ายของเที่ยวบิน 781 ถูกตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาและทีมงานอาศัยประสบการณ์เพื่อได้ข้อสรุปของพวกเขา ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ลอนดอนเก็บซากเครื่องบินชิ้นสำคัญไว้ จากการใช้ความรู้ในศตวรรษที่ 21 วิธีต้องการดูซากอีกและตรวจสอบว่าเซอร์อาโนคิดถูก เพื่อตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียดมากขึ้นวิธีติดใจบริเวณสำคัญโดยใช้สารอุดรอยรั่วที่ทำจากซิลิคอน จากนั้นวิธีใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเพื่อตรวจตัวอย่างทดลอง จากการขยายภาพใหญ่ 800 เท่าวิธีรู้รายละเอียดที่เซอร์อาโนไม่รู้ เขาพบข้อบกพร่องในการผลิตเล็กน้อย ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นเมื่อหมุดถูกตีลงไปในโลหะ
มันเป็นข้อบกพร่องในการผลิตที่ทำให้รอยแตกชำรุดเพิ่มขึ้น และมันก็เป็นภาพนี้ซึ่งแสดงให้เซอร์อาร์โนฮอลแล้วก็ทีมงานของเขาเห็นถูกต้องและยืนยันที่พวกเขาพูดว่ารอยแตกชำรุดมากขึ้นจนเสียหาย
52 ปีหลังการสืบสวนที่ค้นพบใหม่และปรับปรุงใหม่ในประวัติศาสตร์การบิน พอวิธีสรุปข้อพิสูจน์ที่ว่าผลการตรวจของเซอร์อาร์โนฮอลถูกต้องแน่นอน ตอนนี้หากย้อนเหตุการณ์กลับไปสู่เครื่องบินตกร้ายแรง และจากหลักฐานที่ค้นพบระหว่างการสืบสวน เราบอกได้ว่าเที่ยวบิน 781 ตกทะเลอย่างไร วันจันทร์ที่ 10 มกราคม ปี 1954 เวลา 10:31 น. 26 นาทีก่อนเกิดหายนะเที่ยวบิน 781 บินขึ้นจากสนามบินโรม หมุดที่ตอกยึดในเครื่องบินระหว่างการผลิตทำให้เกิดจุดบกพร่องในการผลิตเล็กๆ ความกดอากาศซ้ำๆทำให้จุดบกพร่องการผลิตเป็นรอยชำรุดใหญ่มากขึ้นในทุกเที่ยวบิน 19 นาทีก่อนเกิดหายนะเที่ยวบินที่ 781 บินไต่ระดับสูง 11,000 เมตร ขณะที่มันบินขึ้นความกดอากาศเพิ่มขึ้นและตัวถังเครื่องบินก็ตึงมากขึ้น
จอร์จฮาวจิกจากจอร์จโยปีเตอร์
5 วินาทีก่อนเกิดหายนะรอยแตกยาว 2 เซนติเมตรและตัวถังเครื่องบินฉีกขาด 10:57 น.ชิ้นส่วนของเที่ยวบิน 781 แตกละเอียดตกจากท้องฟ้า 35 ชีวิตต้องสูญไป ไม่มีวันลืมความปวดร้าวจากโศกนาฏกรรม แต่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับระหว่างการสืบสวน ก็ทำให้บางคนสบายใจ
ฉันรู้ว่ามันทำให้แม่ของฉันสบายใจมาก กับการทดสอบ ที่พวกเขาได้ทำหลังจากโคเมตตกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ได้ช่วยชีวิตคนอีกมากมายในเวลาต่อมา
4 ปีหลังเครื่องบินตก โคเมตก็บินอีกครั้ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จทางการค้าตามที่เคยสัญญา ช่วงเวลานั้น บริษัทโบอิ้งของอเมริกา พัฒนาเครื่องบินไอพ่นโดยสารของตนเอง และกลายเป็นมหาอำนาจยึดครองโลกแห่งการบิน